ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าแดนเทพบรรพกาลคืออะไรนี่คือคำถามที่เซียนทุกคนบนแผ่นดินเซียนดาราตั้งคำถามขึ้นมา แม้แต่มหาชั้นฟ้าก็ไม่รู้ว่าแดนเทพบรรพกาลเป็นแบบไหนหรือมาจากที่ใด แม้จะมีคนจำนวนมากเข้าไปมากมายก็บอกไม่ได้ว่ามันคือสถานที่แบบใดกัน วังหลินมองโดยรอบท้องฟ้าสีแดง ไม่มีดวงดาวไม่มีดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ แต่มีแสงอ่อนๆพื้นดินเป็นวงกลม ที่นี่สัมผัสวิญญาณได้ใช้อย่างจำกัด และไม่สามารถปกคลุมได้ทั้งแผ่นดินเขามองเห็นแต่เทือกเขาใกล้เคียงล่องลึกยาว ตัวเขาก้าวเดินไปบนพื้นคิดเงียบๆสายตาสับสนและคุ้นเคยไปด้วย เขาหยุดลงที่ร่องลึกแห่งหนึ่ง และสำรวจมัน ช่างประหลาดยิ่งราวกับถูกสร้างขึ้นจากการฟาดฟันด้วยกระบี่ ควันสีดำเบาบางลอยขึ้นจากในร่องเมื่อลอยขึ้นมาในอวกาศ จึงหายไปอย่างช้าๆมองจากมุมนี้ ความลึกของร่องดำ มืดราวกับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ก้าวเดินต่อไป เขาข้ามผ่านร่องขนาดใหญ่ เดินออกไปไกล เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าไม่รู้นานแค่ไหน หวังหลินเห็นร่องลึกและเทือกเขามากขึ้น ร่องลึกทั้งหมดดูคุ้นเคยพวกมันเป็นแนวตรงราวกับสร้างมาจากการฟันกระบี่พื้นดินวงกลม วังหลินพึมพำพร้อมกับดวงตาส่องสว่าง เขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ยิ่งสูงขึ้นยิ่งทำให้โครงร่างพื้นดินหดลง พอวังหลินไปถึงยอดสุดจะมองกลับมาจึงทำให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคยหนักเข้าไปอีก พื้นดินวงกลมร่องลึกถูกวางเป็นระเบียบราวกับพวกมันดูเหมือนเข็มทิศ เข็มทิศยักษ์ร่องลึกคือเข็มแต่ละองศา เทือกเขาค่อยๆกลายเป็นอักขระโบราณ เข็มทิศเข็มทิศที่ไร้เข็มพื้นดินคือเข็มทิศแต่มันไม่สมบูรณ์ ครึ่งหนึ่งขาดหาย วังหลินมองพื้นดินเห็นว่าครึ่งหนึ่งดูเหมือนภาพเรือนราง สายตาวังหลินกวาดผ่านพื้นดิน และ หยุดลงใจกลางเข็มทิศ มีภูเขาที่แทงทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า บนยอดมีหิมะสีรุ้งกำลังตกลงมา วังหลินมองภูเขาและเผยใบหน้าซับซ้อน ในอารามบรรพชนอาณาเขตชี ตอนที่เขา กำลังผ่านแยกสามวิญญาณ เขาได้เห็นภูเขาอันลึกลับแห่งนี้ นี่คือที่ที่เขาเห็นร่างหนึ่งกำลังโอบกอด ตั้งคำถามกับท้องฟ้า แต่ตอนนี้เขามองดูภูเขาหิมะสีรุ้ง เขาไม่เห็นร่างนั้นแต่มีร่างที่คุ้นเคยอีกกำลังนั่งลงอยู่ตรงนั้น รอคอยเขาอยู่ คนผู้นี้ดูแก่ชราแต่ไม่แก่มากและปกคลุมด้วยแสงสีรุ้งใบหน้าเต็มด้วยความตื่นเต้น เขาคือชายที่เหมือนเทียนหยุนเหมือนราชันเทพสีรุ้งเหมือนราชครัวในเขตเต่า เบื้องหลังล่างนี้เบื้องหลังภูเขาแห่งนี้มีสะพานอยู่แห่งหนึ่ง ปลายสุดสะพานฝั่งหนึ่งเชื่อมต่อกับเข็มทิศและอีกฝั่งเชื่อมต่อกับท้องฟ้ากลายเป็นเส้นโค้งขนาดใหญ่สะพานดูเหมือนสะพานย่ำสวรรค์ไม่มีผิด จุดที่เชื่อมต่อกับท้องฟ้า วังหลินมองเห็นภาพมายาที่อยู่ด้านหลังท้องฟ้าสีโลหิตได้อย่างเลือนลาง ดูเหมือนมีร่างสองร่างที่อยู่ในภาพมายาแต่มันพร่าเลือนจนมองไม่ออกได้ชัดมาก ภาพนี้เหมือนกับภาพมายาที่เขาเห็นด้านหลังสะพานแห่งที่เก้า ในที่สุดเจ้าก็มาถึง หลังจากถอนสายตาจากสะพานและมองเทียนหยุนเขาไม่ได้พูดอะไรก้าวเดินไปข้างหน้า วังหลินยืนอยู่ตรงภูเขาที่มีหิมะสีรุ้งตกลงมาเขามองหิมะรอบด้าน ข้ารอคอยวันนี้มานาน ทั้งหมดนี้คือความฝันของเจ้าแต่เมื่อใดที่เจ้ามาที่นี่จะเกิดการบิดเบือนขึ้นในความฝัน ทันใดนั้นพื้นดินวงกลมก็เริ่มสั่น เสียงก็เริ่มดังควันสีดำหนาแน่นประทุออกมา จากร่องลึกหลายแห่งควันสีดำลอยออกมาพุ่งเข้าหาภูเขาแห่งนี้พริบตาเดียวควันสีดำปกคลุมท้องฟ้าสีโลหิตจากนั้นรวมตัวด้านหลังเทียนหยุนกลายเป็นร่างขนาดยักษ์ร่างนี้สูงใหญ่มากสามารถบรรจุโลกได้มองไกลๆมี ผ้าคลุมสีดำปกคลุมใบหน้าแต่วังหลินจำได้ว่าร่างนี้เหมือนเทียนหยุน วังหลินแม้ในชาติก่อนของเจ้าจะเป็นถึงเซียนย่ำสวรรค์แต่ในเข็มทิศไร้ขอบเขตแห่งนี้ข้ามีอำนาจสูงสุดทั่วทั้งแผ่นดินเซียนดารานี่คือสถานที่แห่งเดียวที่ข้าสามารถกลืนกินและประสานกับเจ้าได้ที่นี่ความฝันของเจ้าจะถูกบิดเบือนและจากนี้ต่อไปข้าจะกลายเป็นเจ้า เสียงคำรามดังขึ้น ชาติก่อนหรือ วังหลินมองเทียนหยุนร่างที่อยู่ด้านหลังเทียนหยุน ดูเหมือนเจ้ายังจำไม่ได้ทุกอย่างช่างมันเถิดก่อนเจ้าตายข้าจะให้เจ้าได้เข้าใจทุกอย่าง เทียนหยุนยืนขึ้นก้าวถอยหลังออกไป ผ้าคลุมสีดำที่ปกคลุมใบหน้าได้ขยับออกเผยใบหน้าอันชั่วร้าย แผ่นดินเซียนดาราไม่มีอยู่จริงมันถูกสร้างขึ้นจากความฝันของเจ้า ความจริงที่นี่เป็นแค่มิติว่างซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนฝืนชะตาปัตตภี มิติว่าง เจ้าไม่เชื่อข้าหรือเจ้าที่ไม่ได้ฝืนความทรงจำช่างน่าสงสารจริงๆวังหลินข้าจะบอกเจ้าให้ฟัง จักรวาลประกอบด้วยดินแดนใหญ่สี่แห่ง ดินแดนแห่งนี้คือดินแดนฝืนชะตาปัตตภีแต่ละดินแดนมีสมบัติหนึ่งชิ้นและสมบัติของดินแดนฝืนชะตาปัตตภีก็คือเข็มทิศไร้ขอบเขต สมบัติระดับสูญสิ้นเพียงชิ้นเดียวแดนเทพบรรพกาลแห่งนี้คือเข็มทิศไร้ขอบเขต ส่วนเจ้าในชาติที่แล้วเจ้าคือคนที่แข็งแกร่งสุดในโลกและสามารถทำทุกอย่างได้ตามต้องการ แต่เพื่อสตรีคนหนึ่งเจ้าถึงกับยืมเข็มทิศไร้ขอบเขตจากองครักษ์และใช้มันเพื่อฟื้นคืนชีพภรรยา เจ้าใช้เต๋าแห่งความฝันที่เจ้าสร้างขึ้นเองมากระจายตัวตนเจ้าไปสร้างวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ เจ้าต้องการทำให้ความฝันในการชุบชีวิตภรรยาเป็นจริงขึ้นมา และหวนคืนการเปลี่ยนแปลงแห่งฟ้าดิน แม้แต่ข้ายังตกตะลึงกับการกระทำและความคิดบ้าๆของเจ้า วังหลินหลับตาลืมตาอีกครั้งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเช่นนั้นเจ้าเป็นใคร ข้าคือองครักษ์เข็มทิศไร้ขอบเขตตอนนั้นเจ้าดึงไปจากมือข้าข้ามีศิษย์คนหนึ่งเจ้าน่าจะรู้จักเขาเขาชื่อว่าโม่จือวังหลินก็คิดเทียนหยุนมีแววตาเปล่งประกายสะบัดมือทีหนึ่งควันส่วนหนึ่งบนร่างกายแยกออก วังวนก็หมุนต่อปรากฏเป็นภาพหลายอย่างหากเจ้ายังไม่เชื่อข้าเจ้าก็ดูด้วยตาตัวเอง เจ้าจะบอกได้เองว่านี่คือเรื่องจริงหรือโกหกภายในวังวนสีดำนั้น วังหลินเห็นตัวเองอยู่อีกรูปแบบหนึ่งกำลังกอดร่างภรรยาเขาเห็นตัวเองในอดีตที่ชุบชีวิตหลี่มู่หวานด้วยความล้มเหลวสีหน้าแห่งความเศร้าโศก เสียงคำรามแห่งความโกรธกริ้วสายฝนแห่งความบ้าคลั่งแม้แต่สวรรค์อยากให้เจ้าตายข้าจะพาเจ้ากลับมาข้าจะทำลายสวรรค์ ปนปฐพี ข้าจะพาตัวเองเข้าไปยังวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ค้นหาทุกวิถีทางที่จะพาเจ้ากลับมาตลอดไป หากข้าทำไม่สำเร็จข้าวังหลินจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกข้าจะขอตกอยู่ในภวังค์แห่งการเกิดใหม่ไปกับเจ้าชั่วนิรันดร์ ขณะวังหลินมองภาพนั้นความทรงจำหลายอย่างในอดีตปรากฏในใจ ราวกับพวกมันมีอยู่แล้วแต่เขาลืมไป วังหลินก็คิด ก่อนจะมองเทียนหยุน เพื่อให้ข้ามาที่นี่เจ้าบอกข้าว่าสามารถชุบชีวิตหลี่มู่หวานที่นี่ได้นั่นเป็นเรื่องจริงหรือโกหก ทั้งจริงและโกหกเข็มทิศไร้ขอบเขตเป็นสมบัติขั้นดับศูนย์ชิ้นเดียวในดินแดนฝืนชะตาปัตตภี มันสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่เจ้าจะไม่ได้รับโอกาสนั้น เทียนหยุนเห็นความสงบของวังหลินไม่เห็นสัญญาณการบิดเบือนเลย สิ่งนี้ทำให้เทียนหยุนลังเล พวกเขาได้ยินคำพูดวังหลินจึงไม่ได้ลงมือเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ นั่นมันสะพานอะไรกัน วังหลินยกมือขึ้นชี้ไปยังสะพานนั้น สะพานย่ำสวรรค์ของเข็มทิศไร้ขอบเขต มันเป็นร่างแท้จริงของเข็มทิศย่ำสวรรค์ ที่ทุกชีวิตในดินแดนฝืนชะตาปัตตภีจะสัมผัสได้เมื่อระดับบ่มเพาะแต่ละคนมาถึงจุดหนึ่ง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับชัดเจนสำหรับเทียนหยุน วังหลินก็ยิ้มมองเทียนหยุนเจ้ากำลังลังเลและสงสัยว่าทำไมถึงไม่เกิดการบิดเบือนขึ้นเหมือนคนหลับที่กำลังจะตื่น เทียนหยุนมีใบหน้าเปลี่ยนไปร่างใหญ่ยักษ์จึงถอยไปหลายก้าวเพื่อมองวังหลิน จากนั้น พอมองอย่างละเอียดจึงเห็นแววตาไม่อยากเชื่อเจ้ามีวางอย่างผิดพลาด ถึงแม้เจ้าจะจำชีวิตในอดีตได้เมื่อเข้าสู่เข็มทิศไร้ขอบเขตเจ้าจะตื่นจากเตาแห่งความฝัน ที่ผ่านมาหลายครั้งพอถึงขั้นนี้เจ้าจะตื่นขึ้นตลอดคราวนี้มันจะไม่มีอะไรแตกต่าง วังหลินเอ่ยว่าเจ้าไม่ใช่องครักษ์แต่เป็นสิ่งที่หายไปต่างหากพอวังหลินพูดเทียนหยุนก็รู้สึกหัวใจร่นไปอยู่ตาตุ่มข้าเคยลังเลทุกอย่างจนกระทั่งได้เห็นภูเขาที่มีหิมะสีรุ้งสองครั้ง รวมถึงร่างที่กอดอีกร่างหนึ่ง ตอนที่ข้าอยู่ในอารามบรรพชนอาณาเขตชีข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดพลาดแต่ขณะเดียวกันก็ได้เกิดความคิดบ้าๆขึ้นมาเขาไม่ได้มองเทียนหยุนแล้วแต่มองสะพานด้านหลังเทียนหยุนข้ากลัวความล้มเหลวที่ข้าเห็นข้ากลัวว่าข้าชุบชีวิตหวานเอ๋อไม่ได้ข้ากลัวว่าทุกอย่างเป็นชีวิตที่แล้วที่ได้เจอหวานเอ๋อและทำทุกอย่างให้ดีสุดเพื่อชุบชีวิตนางแต่ก็ล้มเหลวข้าจึงดิ่งลงไปในภวังค์เต๋าแห่งความฝันเพื่อเปลี่ยนแปลงการเกิดใหม่จนความฝันของข้ากลายเป็นจริง แต่ทว่ามันคือชีวิตก่อนของข้าจริงหรือไม่ ข้าไม่คิดแบบนั้นข้ากลัวว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ดังนั้น จึงต้องพิสูจน์มันจึงต้องเปลี่ยนแปลงมัน ตอนนั้นในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าข้าได้ยินเสียงหนึ่งเสียงนั้นเฝ้าบอกข้าว่า หายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง ข้าไม่รู้ว่าอะไรที่ขาดหายไป ในโลกถ้ำข้าเห็นเหตุการณ์หนึ่งจักรพรรดิเทพไปฟ้านชี้ไปที่ท้องฟ้า และบ้าคลั่งจากนั้นข้าจึงได้เรียนรู้ว่าเขาเห็นโลกแห่งนี้เป็นถ้ำแห่งหนึ่งโดยไม่รู้ตัวเขายอมรับไม่ได้และเกิดความบ้าคลั่ง เช่นเดียวกับจิตวิญญาณแตกสลายแต่ไปฟ้านไม่ได้มีความกล้าหาญแบบจิตวิญญาณแตกสลายหรือความหมั่นเพียรเช่นนั้นฉากเหตุการณ์นั้นจุดประกายให้ข้าและทำให้เกิดความหวาดกลัวอย่างลึกด้วยเช่นกัน และในโลกถ้ำอีกครั้งตอนที่ข้าพยายามบรรลุขั้นที่สามประตูดับสูญได้ปรากฏเสียงนั้นดังออกมาจากด้านหลังประตูต่อมาข้าค้นพบว่าเสียงนั้นคล้ายกับเสียงในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่เฝ้าบอกข้าว่ามีบางอย่างหายไป สุดท้ายจนข้าเกิดความคิดบ้าคลั่งขึ้นมาตอนที่ข้าค้นพบกระโหลกของ จื่อเชียงและสัมผัสวิญญาณที่ทิ้งเอาไว้ เขาชี้ออกไปมีอักขระประทับบนกระโหลกซึ่งเปล่งแสงเยือกเย็นและจิตสังหาร ข้ามีคำตอบสำหรับทุกอย่างแล้วเขามองกระโหลกในมือนั้น ที่ขาดหายไปในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าก็คือเจ้าเจ้าไม่ได้ถูกเรียกว่าองครักษ์แต่เป็นจิตวิญญาณสมบัติของเข็มทิศไร้ขอบเขต วังหลินชี้ออกไป เดิมทีข้าได้แต่สงสัยเรื่องการชุบชีวิตหลี่มู่หวาน ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะชุบชีวิตนางอย่างไรจนกระทั่งเจ้าปรากฏตัวขึ้นในภูเขาร้างของอาณาเขตเต๋า ข้าจำคำพูดเจ้าได้และด้วยประสบการณ์ของข้าข้าคิดถึงวิธีหนึ่งตอนที่ข้าเห็นร่างที่กำลังคำรามขณะข้าอยู่ที่อารามบรรพชนอาณาเขตชี ตอนที่ข้าคิดถึงวิธีนี้และใช้วิธีนี้ข้าเกิดความลังเลว่าตัวตนข้าเป็นความจริงหรือแค่ความฝันแผ่นดินเซียนดารามีตัวตนจริงหรือไม่ จนกระทั่งข้าได้เห็นกระโหลกนี้เจ้าเจ้าคิดวิธีอะไรกันแน่ควันสีดำรอบเทียนหยุนกำลังปั่นป่วนเขามองวังหลินที่มีความสงบนิ่ง และฟังคำพูดไปทำให้จิตใจเขาหวาดกลัว เขาค้นพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้นั้นแตกต่างจากตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนหายนะกำลังท่วมเข้าใส่ ตอนได้ยินวังหลินพูดถึงความคิดและวิธีการอันบ้าคลั่ง วังหลินมองเทียนหยุน วิธีการของข้าเรียบง่าย ข้ารู้วิชาข่วงเวลา เจ้าน่าจะรู้เรื่องนี้ หลังจากร่างอวตารมือสังหารของข้าสมบูรณ์ ข้าได้ใช้วิชาข่วงเวลาของข้าด้วยพลังทั้งหมด เพื่อย้อนเวลา และส่งเขากลับไปในอดีต ข้าส่งเขากลับไปในอดีตเพื่อเลียนแบบชีวิตข้า เขาใช้เต๋าแห่งความฝันเพื่อทำนาย และคำนวณทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ข้าให้อิสระกับเขา ให้อิสระกับร่างอวตาร หลังจากทำแบบนั้นข้าจึงตระหนักได้ว่าทุกอย่างกำลังชัดเจน ถ้าสิ่งที่เรียกว่าชีวิต คือร่างอวตารมือสังหารที่ข้าส่งไปในอดีต เจ้าบอกว่าแผ่นดินเซียนดาราคือภาพลวงตา ข้าบอกเจ้าตอนนี้เลยว่าแผ่นดินเซียนดาราไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ภาพลวงตา ข้าวังหลินไม่ได้กลับมาเกิดใหม่ ข้าเกิดบนดาวซูซาคุ และบรรลุถึงปัจจุบันนี้ ข้าก็คือข้า เหตุผลที่เจ้าและบางคนคิดว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความฝัน ก็เพราะร่างอวตารมือสังหารข้าได้เปลี่ยนแปลงอดีตได้สำเร็จ ข้าไม่รู้ว่าร่างอวตารมือสังหารข้าทำอะไรในอดีต หรือตอนนี้อยู่ที่ไหน แต่เมื่อข้าได้เห็นกะโหลกของจื่อเชียง ข้าเห็นสัมผัสวิญญาณของข้า ข้าเห็นวิธีการในการฟื้นคืนชีพหลีมู่หวาน ซึ่งข้าได้มอบงานให้เขาไปค้นหา สัมผัสวิญญาณบอกเรื่องราวในอดีตชัดเจน ข้าได้รู้จักร่างอวตารมือสังหารว่าย้อนทวนโลกแห่งนี้ และเป็นคนยืมเข็มทิศ เข็มทิศคือกุญแจสำคัญในการชุบชีวิตหวานเอ๋อ เขาวางเข็มทิศไว้บนแผ่นดินเซียนดารา และเข้าไปหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าไปเขามักจะหายไปในเวลาไม่นาน ในระหว่างการเกิดใหม่เขาได้มาที่แผ่นดินเซียนดารา ก่อนจะหายตัวไป เขาได้ทำงานที่ข้าให้ไว้สำเร็จ และเปิดเข็มทิศได้ ซึ่งทำให้เข็มทิศไม่สมบูรณ์ และยังปลดปล่อยจิตวิญญาณสมบัติในเข็มทิศออกมา นั่นก็คือเจ้า พอเทียนหยุนได้ยิน ร่างกายจึงสั่นเทา สายตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อและความหวาดกลัว เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นไปไม่ได้ วิธีการของข้าคือปลดปล่อยเจ้า ใช้เจ้าคู่เป็นแกนหลักของเข็มทิศไร้ขอบเขต ให้มาชุบชีวิตภรรยาของข้า การเกิดใหม่อยู่ที่นั่น เมื่อเจ้าเข้าใจอย่างถ่องแท้ เจ้าก็สามารถขยับมันได้ ตามที่เจ้าต้องการ หากเจ้าไม่เข้าใจเจ้าก็เรียกมันว่าชีวิตที่แล้ว มันคือวงกลม และอยู่ตรงนั้นเสมอ เจ้ามองเห็นมัน เจ้าสัมผัสมันได้ เหมือนคำพูดของมั่วจือ เหมือนความทรงจำของผีเสื้อสีชาติ เหมือนที่เจ้าจดจำร่างอวตารมือสังหารในภูเขาลกล้าง บนอาณาเขตเต่าได้ บรรพชนโบราณและบรรพชนเทพมองทะลุการเกิดใหม่ไม่ออก พวกเขาคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก และตายท่ามกลางการค้นหาเต่า นี่คือวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ หลังจากเข้าใจวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ เจ้าก็จะเห็นว่ามันเป็นแค่วงกลม เจ้าสามารถเดินไปที่จุดใดจุดหนึ่งได้และคว้ามัน เจ้ากำลังหลอกข้าแต่เจ้าไม่รู้ว่าท้ายสุดข้ากำลังหลอกเจ้าเหมือนค้นหาบางอย่างกว่าจะรู้ตัวก็เมื่อเจ้าหันกลับมาดู เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ข้าเห็นชีวิตที่แล้วของเจ้ากับตาข้าเห็นเจ้ายืมเข็มทิศของข้ากับตาข้าเห็นเจ้าเข้าไปในเตาแห่งความฝันพร้อมกับเข็มทิศด้วยตัวเอง ข้ายังเห็นเจ้าไปเกิดใหม่หลายครั้งและมาถึงจุดนี้ก็หายไปในเข็มทิศเทียนหยุนก็เหมือนกับบ้าคลั่งเขาวางแผนทั้งหมดในชีวิตแต่ท้ายสุดก็ยังคำนวณพลาด ตอนที่เขาถูกปลดปล่อยจากเข็มทิศเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนวังหลิน เป็นไปไม่ได้ข้าไม่เชื่อเทียนหยุนคำรามร่างกายสร้างขึ้นจากควันนั้นปกคลุมท้องฟ้าเขาพุ่งเข้าหาวังหลินราวกับต้องการกลืนกิน เพียงเพราะเจ้าเห็นมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องจริง พอเจ้ามองวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ไม่ออกมันอยู่ที่นั่นแล้วหากเจ้าเข้าใจเจ้าก็จะเข้าใจแต่หากเจ้าไม่เข้าใจเมื่อนั้นเจ้าจะไม่มีวันเข้าใจมันเลยโอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ